ที่ให้เว้า
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้จะพา FC ไปตาม แนวทางของหลวงพี่ดาวดวงใหม่และพี่น้อง FC ครับผม มาแล้วใหม่ๆหมาดๆมาสดๆร้อนๆสายด่วนนะพี่น้องส้ม มาแบบด่วนๆนะพี่น้อง FC หลวงพี่ดาวดวงใหม่ ไก่มือก็เอาไปพี่น้องส้มเนาะอีกไม่กี่วัน นะครับผมของงวด วันที่1 พฤศจิกายนนะครับผม1 พฤศจิกายน 2565นะครับผม2565โอ้ก็ขีดคงนงครับพี่น้อง FC
ได้แต่ว่าสองเดือน
หลวงพี่ หลวงดาวดวงใหม่ นะครับผม เขียนผิดผิดเตือนกับพี่น้อง FC ครับผม วันที่1 พฤศจิกายน มาสดๆร้อนๆพี่น้อง FC ครับผม เขียน เอาตรงนี้นะพี่น้องผู้ชมแต่พี่ด้วย เดี๋ยวสิว่าผมพี ครับเอามาดูกันนะครับผมเลขวิ่งบนล่างสรุปโค้งสุดท้ายกันนะครับพี่น้องผู้ชมโค้งสุดท้ายของหลวงพี่ดาวดวงใหม่ นะครับผม โค้งสุดท้ายตัวใหญ่ๆพ้นดีมเด้อพี่น้อง FC ครับผมโค้งสุดท้ายเพราะว่าอีกวันนี้เป็นวันที่29กันแล้วครับผม โค้งสุดท้าย
อืม
กับผมโค้งสุดท้ายกันนะครับ เห็นชัดเจนมาน้อย FC ครับผม ถ้าเห็นมันชัดเจนก็ดึงภาพเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็ได้พี่น้องผู้ชม สำหรับแนวทางหลวงพี่ดาวดวงใหม่มาดูกันนะครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างให้ติดขีดลงมานิดนึง
เป็นน้องข้างคนนี้เสียดอุดรเนาะ
นี่ครับผม ส่วนด้านนี้
ตรงข้าน้อยไม่วะ
อืม
ก็เป็นบน นะครับผมบน ส่วนด้านขวาสุดก็เป็นล่าง ทีนี้มาดูบนวิ่งตัวไหนกันนะครับผม บนวิ่ง 0 กับ 5 เด่นที่5เด่นที่0นะครับผมเด่นที่ 0กันนะครับ
บ่ลงมาเศร้านี่เลย
เด่นที่0กันนะครับ เด่นที่0บนตัวเด่นคือ0งวดนี้มี5กับมี0กับ 5 นะครับผม0กับ5เด่นที่
นี่หวานด้วยนะ
น้ำอ้อยก็มีนะน้ำอ้อย
0 ทีนี้มาดูจับคู่นะครับหลวงพี่ดาวดวงใหม่จับคู่ให้ นะครับผมจับคู่ให้ที่0 2 0 5 0 7ครับผม เห็นไหมครับผม0 2 0 5 0 7 0ให้เน้นที่ตัวไหน เน้นที่0ตัวเน้นนะพี่น้อง FC คือตัวเน้นเน้น02นะครับผม เติมสีสันให้ด้วย นะครับผม ทีนี้มาดู ถ้ามา5 5นะครับผมถ้ามา5ก็มี57 58 59คงจะถูกใจผู้บางคนอยู่เนอกพี่น้อง FC ครับผม59นี่เนาะ
โอ้
หัว <laughs> เลยพี่น้องเอ้า ถ้ามาหลัก5ก็57 58 59นะครับผม ส่วนหลัก5นี้เป็นตัวรองครับส้มเนาะเป็นตัวรองกับ
07 นั่นมันบ่เน้น07นำ
โอ้07ด้วยนะพี่น้อง FC ครับผม นึกว่าเน้น นะเน้นหลัก0ก็02กับ07นะครับผม กับบนนะครับเฉพาะบนวิ่ง0กับ5เด่นที่0จับคู่ก็02 05 07 57 58 59เน้นที่02กับ07นี่คือบนนะพี่น้อง FC ครับผม หลวงพี่ดาวดวงใหม่ ให้ล่างกันนะครับผมมาดูล่างเลยพี่น้อง FC ครับผม ล่างหลวงพี่ดาวดวงใหม่ให้วิ่งตัวไหนกันนะครับผม วิ่งล่างกันนะครับ
น้ำ
วิ่งมันก็ติดกันเถอะเนาะจะดีกับนี่เนาะพี่น้อง
มาแล้วเด้อ
วิ่งล่าง2กับ3 2กับ3นี้หลวงพี่ให้เน้นที่ตัวไหน เฉพาะล่างได้พี่น้องล่าง ให้วิ่ง2กับ3เน้นที่3กันครับผมเน้นที่3กัน นะครับ3กันเด้อพี่น้อง FC เด่นที่3
พอ
เด่นที่3ครับผม 3เน้นเด่นที่3หลวงพี่ดาวดวงใหม่เด่นที่3กันนะครับผมเห็นกันบ่ครับพี่น้องอ่ะเห็นกันเนาะตัวใหญ่อยู่ดอก เอาทีนี้มาดู มาเบิ่งกัน ว่าหลวงพี่ดาวดวงใหม่ จับคู่ล่าง วิ่ง2กับ 3จับคู่ล่างมีตัวไหนกันบ้าง
มันจังซั่นแล้ว มันเก่งเลยมัน
หลวงพี่จับให้นะครับผม ตัวนี้ขีดเส้นให้มันสุดก่อนพี่น้อง FC
ตายตายตายคือแดดเขาจะจับ
สุดนะครับผม จับคู่ถ้ามา
บางคนเขาอยากให้
2นะครับผม
บางคนเขาก็อยากให้อยู่เขาก็ว่าเกี่ยวเขา
เขาเกี่ยวเลขที่
เบิ้ล2 2
เรื่องที่ จำชื่อเลขซึ่งเขามาเขาก็สิ
2 3 2 7นะครับผม2 7กัน ทีนี้มาดู3นะครับผมถ้ามา3หลวงพี่จับคู่ให้
ว่าเขาเก่าสองที่ว่าอยู่
มี3 2
เขาเรียกเงินไปเลย
3 8
แต่ฟังเพิ่นเนาะ
3 9นะครับผม
เขาไปวันที่ 29เขามือพนักที่วันที่ 25เรื่องนี้มันเขาไม่เห็นมันบอก
นี่ครับ เอาส่วนล่าง ให้วิ่ง2กับ 3นะครับเด่นที่3ด้วยพี่น้องที่ครับผม
ที่มาเขา เขา
เด่นที่3
เพราะว่าคนซื้อ2 9 2ซื้อก็ได้
ถ้ามา2ก็ 2 2 เบิ้ล
แรงเขาถึงว่าอะไรไหน
2 3 2 7ถ้ามา 3 3 2 3 8 3 9หลวงพี่ดาวดวงใหม่ให้เน้นที่หลัก 3ก็มี
มันก็ว่าที่หาเรื่อง เขาซื้อ แต่เพิ่นว่าวันที่29วันที่29เหมือนมันบ่ นั่นล่ะเขาไปนี่เขาสิเขียน
นะครับพี่ซี่ครับผม เน้นที่
เขาจะว่าสิมาจังได
3 8
เขาจะสิว่ามาค่ำใหม่บ่ แต่ว่ามาคือว่า
3 9 นี่ครับเน้นที่2หาง38
เก่าไว้
39ล่างเด้อพี่น้อง FC ครับผม เติมสีสันให้นะครับผม
ไป35เป็น
หรือ FC ท่านใด ไม่ชอบที่หลวงพี่จับให้
สองคนไปไหนไปหรอก
ให้ FC หาตัวเด็ดๆตัวดีๆตัวในใจของ FC เอามาจับใส่0บนใส่3ล่าง นะครับผมแอดจะอ่านทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องแคปหน้าจอไว้ นะครับ เอาวิ่งบน วันที่1พฤศจิกายนคือวันมะรืนนี้นะพี่น้องชมเนาะอีกไม่กี่วัน หลวงพี่ดาวดวงใหม่โค้งสุดท้าย ฟันมากันเน้นๆนะพี่น้องชม
781มันมีแต่มันคือสี่เขาซื้อกันเขาซื้อของ
วิ่งบน 0 กับ5วิ่งบน0กับ5เด่นที่ 0 จับคู่ก็0
มันบ่แม่นดอกไปซื้อของเขาอยู่เป็นบ้าเลย
2 0 5 0 7 เน้นที่ 0 2 กับ
ออก 81มันสิบ่ออก 80 เลขที่เลย
0 7ครับผม ส่วน 5 7 5 8 5 9 นั้นเป็นตัวรอง
มันมีอยู่เลขเขานี่
นะครับผม ทีนี้มาดูล่างกันนะครับผมล่างทบทวนอีกครั้งหนึ่งล่างนะครับผม
เลขล่างเขามันเยอะนี่
บ่ค่อย
ล่างให้วิ่ง2กับ3เด่นที่3ครับผม
ตัว08 80ดีตัวนี้
เด่นที่ 3ถ้ามา2ก็2 2 2 3 2 7นะครับผม
เลขล่างกับเลขบนเลขบนว่า 781
ถ้ามา 3 มา 3 ก็ 3 2 3 8 3 9 เด่นที่3เน้นที่ 38
มันเป็น 1788 1 78
39 สองหางสองคู่กันนะครับผม อ่ะจากนั้นแล้ว FC กัน เอาไปนะครับโค้งสุดท้ายของหลวงพี่ดาวดวงใหม่
หนึ่งตัวมัน มันสิจับตัวใด
นะครับผมแคปหน้าจอไว้เอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิง ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน ถ้ามักก็เอาถ้าบ่มักก็ผ่านนะพี่น้องชมตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม
เก้ากับสาม
หลวงพี่ให้แนวทางรัฐบาลวันที่1พฤศจิกายน
แต่ว่า
ขอให้โชคมันหมานกันเด้อพี่น้อง อ่ะขอไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
เรื่องแน่ๆด้วยที่มันเป็น